และนี่คือหนึ่งในสัตว์นักล่าที่ปราดเปรียวและน่าทึ่งที่สุดในโลก ว่ากันว่ามันมีสัญชาตญาณดิบเถื่อนรวดเร็วดุดันและทรงพลัง เพราะนี่คือ เสือพูม่ายอดนักล่าแห่งขุนเขา เสือพูม่าหรือที่รู้จักกันในชื่อคูก้าหรือสิงโตภูเขา มันเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวแมวใหญ่ มักอาศัยอยู่ในพื้นที่ภูเขาและป่าลึก ตั้งแต่เทือกเขาร็อกกี้ในอเมริกาเหนือไปจนถึงป่าฝนในอเมริกาใต้ โดยมันปรับตัวได้ดีในทั้งอากาศหนาวเย็นและร้อนชื้น แต่ชอบโขดหินและหน้าผาสูงชันเป็นพิเศษ เพราะเป็นสถานที่ซ่อนตัวและล่าเหยื่อได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ที่น่าสนใจคือมันไม่สามารถคำรามเหมือนเสือหรือสิงโตได้ เสียงที่ออกมานั้นจะคล้ายกับแมวบ้านมากกว่า ลองนึกภาพแมวที่หนักกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม แต่ร้องเหมียวเหมียวดูสิ ฟังดูน่ารักหรือน่าขนลุกดีล่ะครับ อาหารโปรดของมันคือสัตว์จำพวกกวาง แต่ถ้ากวางหายากมันก็สามารถปรับตัวกินสัตว์เล็กเช่นกระต่ายหรือแม้แต่นกแทนได้ เรียกได้ว่าทั้งเก่งทั้งยืดหยุ่นเหมือนเชฟที่ปรุงอาหารได้ทุกเมนู แต่ที่น่าทึ่งคือความสามารถสุดพิเศษที่ทำให้มันเป็นยอดนักล่าที่น่าเกรงขาม นั่นคือกล้ามเนื้อขาที่ทรงพลังกรงเล็บที่คมกริบและความเร็วที่เหนือชั้น มันสามารถวิ่งไล่ล่าเหยื่อได้ด้วยความเร็วที่สูงถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และกระโจนตะครุบเหยื่อได้ไกลถึง สิบสอง เมตร ลองนึกภาพตัวคุณกระโดดข้ามรถบัสทั้งคันในจังหวะเดียวดูสิ นี่แหละคือระดับความสามารถของมัน ด้วยความสามารถสุดอัศจรรย์นี้จึงทำให้มันสามารถล่าเหยื่อในพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึงได้อย่างง่ายดาย แถมดวงตาของมันยังสามารถปรับตัวให้มองเห็นได้ดีในความมืด ทำให้มันเป็นนักล่าที่มีประสิทธิภาพสูงในเวลากลางคืน ลองจินตนาการดูว่า ถ้าคุณต้องเผชิญหน้ากับเจ้าเหมียวตัวนี้คุณจะทำอย่างไร